เคเราต้องแยกทางกันแล้วนะ
ได้
บ๊ายบาย
แยกทางกันนะ
ครับผม หนึ่งสองสาม ลงมาดิ จะมาซื้ออะไรนะ จะมาซื้ออะไรนะ สวัสดีครับคลิปนี้ครับผมจะพาอัสลันอัสลี่ครับผมไปเซอร์ไพรส์จะเป็นอะไรเดี๋ยวรอลุ้นกันครับผมและสองคนนี้ยังไม่รู้นะแต่งตัวซะรอเลยเปิดคลิปกันดิบๆอย่างนี้เลยเพิ่งเอารถไปทำมาครับผม
สวัสดีค่ะ ให้รางวัล ยังไม่รู้ตัวใช่ เพราะว่า เขามีอะไรนะเขามีอะไรที่อยากได้นะ
โอ้โหให้พูดถึงเรื่องรถหน่อยดิ
เอาเรื่องรถอะไร
เออเพิ่งเอารถไปทำโช้คมาครับผม
อ่าโชคทำโชค
เตรียมทริปปีใหม่แล้วก็เดี๋ยวไปดูครับว่าสองคนนี้จะได้อะไรรางวัลแบบไหนอ่ะมาดูดิแต่งตัวหล่อไปไหนกันครับเอ้ยแล้วหักหัวออกมาไหมอ่ะ
ใช่
ลี่ลี่ดีดนี่แก้แค้นพระ
ดีแก้แค้นนะ มั่วซั่วเดี๋ยวคลิปไหนเดี๋ยวผมให้ดูไอ้ลี่มาดีดหัวผมคืนลูกกระจอกผมลูกกระจอกผมเองนะคนนี้ครับส่วนส่วนคนนี้นี่โยกไม่หยุดต้องโดนดีดลากเข้าไปเมื่อกี้หัวหลุดนะเพิ่งติดขึ้นไปใหม่บังลี่เอาคืนผมผมต้องทำไงดีควรจะให้รางวัลไหมหรือว่ายังไง
เด็กๆยังไม่รู้นะคะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แฟชั่นไอแลนด์บ๊ายบาย
โอเคตอนนี้เราก็กำลังจะจอดรถกันครับผมถึงเป็นที่เรียบร้อยครับห้าง สรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์ พร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับโอ้ยรถออกพอดีเลยโอ้โหเหมือนโชคชะตาขีดเขียนเป็นเป็นเพราะรันแน่เลยเพราะรันเป็นคนดวงดีแต่ลี่อ่ะเป็นคนดวง
ได้ของ หาย
เหมือนกัน
ดีเหมือนกันดีทั้งคู่ปั๊บพูดเล่น
เดี๋ยววันนี้เราจะซื้อของขวัญปีใหม่ไปด้วยนะคะจากของขวัญปีใหม่ที่บ้านนะคะแล้วก็ภารกิจ ใช่ไหม
ขอบคุณมากครับพี่สุดยอดเลย
นี่ขอบคุณพี่ใจดีนะคะหล่อเชียวหนู
อ่าพี่เขาบวกไว้ด้วย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างนะคะ ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะคะยังไม่มีใครรู้นะคะว่าเราจะไปซื้อของที่เขาอยากได้มันคืออะไรนะคะเด็กๆเข้าใจว่ามาเล่นฮับแลนด์นะคะแต่มันมีของที่เขาอยากได้นะคะทุกคน
นี่ครับคือสีหน้าคนที่ยังไม่รู้อะไร แต่งตัวซะหล่อเลย fit check หน่อยได้ไหม fit check หน่อยได้ไหม รองเท้าคู่เท่าไหร่ครับ
ประมาณสามร้อยกว่าบาท
เสื้อตัวเท่าไหร่ครับ
ผมประมาณสองร้อยกว่าบาท
สองร้อยบาทรวมทั้งตัวหกร้อยบาทรวมทั้งตัวของคนนี้พันสองใช่ไหม
เท่ากันเหมือนกัน ท้าโบราณแพงกว่านิดหน่อย
รองเท้าประมาณเท่าไหร่
ประมาณสี่ร้อยกว่า
สี่ร้อยกว่าโอเค จะมาซื้ออะไรนะ จะมาซื้ออะไรนะ อ้าวเพื่อนทำให้กุ้มนี่เจอเพื่อนผมครับมาดูนาฬิกาไอ้โม่ให้ให้ลูกหน่อย
ถ่ายลงไงเนี่ย
ถ่ายลง YouTube ไหมนี่เพื่อนผมเองครับผมทำงานอยู่ที่นี่ มีหรือเปล่าเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
มีสไปเดอร์แมนไหมครับ
ไม่มี หมดแล้วมันเป็น limited edition ไม่มีสไปเดอร์แมนนะหมดนะ
สไปเดอร์แมนหมดตัวนี้มีสีอะไรบ้างครับ
ชมพูกับฟ้า
เรียวสีอะไร เหมือนไม่พอใจเหมือนไม่พอใจครับผมบังรี่เหมือนไม่พอใจสี บางร้านเอาสีอะไร เอาสีฟ้า
นี่
นี่โอ้ย
อันนี้สีชมพูเอาไหม
โอ้ย อย่างเฟี้ยวว่ะ
นี่ใส่แล้วต่อยมวยเก่งขึ้นปะเนี่ย
เอ้
ใส่แล้วต่อยมวยเก่งขึ้นด้วย
ย
ใส่แล้วต่อยมวยเก่งขึ้นไหมคะ
ดีโอ้โห
ไหนลองเลย สีชมพูอย่างเท่เลย
โอ้โหอย่างเท่อะเข้ากับหน้าตาเลยอันนั้นเป็นตัวโชว์เฉยๆยังไม่ใช่ของจริงเออแต่รีใส่แล้วสวยดี
นี่เดี๋ยวมีของจริงให้ให้เลือกสีก่อน
ทุกคนตอนนี้ก็คือไม่มีของนะเราต้องรอของก่อนเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงเรามารับนะคะ
กาดิโมเอ็งของบอ
<laughs> รอสีอะไร
เรื่องพืช
ตอนนี้ระหว่างรอนะคะก็
ครับผม ระหว่างรอนาฬิกาก็เขากำลังกำลังจะจัดการอยู่กำลังส่งขนส่งกำลังมาแล้วก็ผมจะแยกทางกับเมียผมแล้วนะครับ
ผมจะแยกทางกับเมียผมแล้วนะครับ
ใช่
ผมจะลงไปอาลิไม่ใช่อะไรจะลงไปซื้อชุดให้วันเกิดบังจูครับผมแล้วก็เมียผมก็จะซื้อของขวัญจับของขวัญ
ใช่ ไปซื้อ ของขวัญจับของขวัญปีใหม่นะคะทุกคน
โอเคเราต้องแยกทางกันแล้วนะ
ได้
บ๊ายบาย
แยกทางกันนะ
ครับผม
บ๊ายบายภารกิจตามหาของขวัญปีใหม่นะคะเราไปจับของขวัญปีใหม่กับครอบครัวตระกูลมวยนะคะยังไม่รู้เลยตอนนี้ว่าเราจะมาซื้ออะไรแต่ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลนะคะเราไม่บอกหรอกนะว่าเราซื้ออะไรนะโอเคเราก็จะเดินดูไปเรื่อยๆนะคะภารกิจวันนี้ก็คือซื้อของขวัญสี่ชิ้นนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไว้ดูตอนที่เราซื้อเสร็จแล้วตอนห่อของขวัญดีกว่านะคะโอเคบ๊ายบาย ขอนั่งก่อนได้ไหมเหนื่อยบางร้านบอกเหนื่อยนะคะเรายังไม่ได้อะไรเลยนะคะเราเดินมาสักระยะหนึ่งแล้วก็คือของน่ารักมาก
นี่ไหนพ่อกระเป๋าอ่ะ
ไปทุกคนไปกันต่อ
นี่
นี่เราได้แล้วค่ะงบสามร้อยบาทแต่เราซื้ออันนี้ เครื่องชั่งน้ำหนักนะคะน่ารักมากเอาไปสองอันนะคะเราให้พี่เขาหยิบไปแล้วจ่ายตังค์แล้วแล้วก็ของเด็กๆก็คือจะดูแบบว่าเด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ได้ใช่ไหม ฉันก็เลยเอาเป็นชั้นอันนี้ไป นี่น่ารักไหมมีคุณภาพนะจ๊ะเก็บของกระจุกกระจิกได้โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเมื่อกี้ห้าเก้าเก้านะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นราวแขวนผ้า นี่ เห็นไหมทุกคนมันไม่ได้กองแกงนะ มันแบบขยับได้ฉันแบบมันกำลังลดราคาอะไรอยู่ห้าเก้าเก้าก็โอเค ไม่เกินเอื้อมสักเท่าไหร่ คลิปนี้ออกไปแล้วก็คือน่าจะจับฉลากเสร็จแล้วแหละ คงจะปีใหม่แล้วแหละ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเซอร์ไพรส์บังลี่นะ แต่แต่แวะมาซื้อของขวัญปีใหม่นะคะ เราก็มาห่อของขวัญใช้บริการห่อของขวัญของเซ็นทรัลนะคะ นี่ต้องขอบคุณคุณลุงนะคะ นี่มาอุดหนุนได้นะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ เรากลับไปที่ไอโม่กันดีกว่าทุกคน เจอกัน
โอเคนะคะ
โหวินาทีเปิดกล่องครับผม
คนละสีนะ อ่ะอยากเปิดเองได้ เดี๋ยวพี่ให้เปิดเอง อันนี้สีฟ้าของใครเอ่ย อ่ะเดี๋ยวเปิดพร้อมกันนะ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
โอเค เดี๋ยวเปิดพร้อมกันนะครับเขาอยากเปิดเองได้เลย โอเคค่ะอ่ะ
ที่วางในกล่องก็ได้เลยเอาวางในกล่องวางในกล่องอ่ะ
อ่าวางในกล่องอ่าเปิดพร้อมกัน
อ่ะอ่า เปิดพร้อมกันเลย
หนึ่งสองสาม ว้าว
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ให้พี่แกะให้ให้พี่แกะให้ให้พี่แกะให้
โอเคได้ครับเดี๋ยวพี่แกะให้ เดี๋ยวพี่แกะให้นะ นี่ นาฬิกาไอโม่ใช่ไหม อันนี้ของหนูครับ
กดเป็นด้วยเก่งกับพี่อีกเอา
เป็นไงบ้างครับ นี่อ่ะหนูกดเปิดเครื่องเองเลยครับ ตรงนี้ครับ
ระหว่างรอนาฬิกาไอโม่ไปเล่นดาวแลนด์กันต่อครับ
บ๊ายบายมาก่อน ไป ผมไม่เคยมาเหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปไม่รู้ว่าต้องไปติดต่อทางด้านไหนยังพอมีเวลาเปิดแลนปิดปิดสองทุ่มตอนนี้ ประมาณทุ่มสิบนาทีโอเคผมเดี๋ยวเราไปติดต่อกับพนักงานก่อนมันปิดกี่โมงครับ
ปิดสองทุ่มค่ะลูกค้า
ปิดสองทุ่มตอนนี้ทันไหม ยังทันอยู่ใช่ไหมโอเคครับผม
ลูกค้าจะเล่นในอีกสิประมาณสี่สิบนาที
ได้ครับผมครับ
อ่าจุดซื้อตั๋วอยู่ด้านหน้านะคะ ลูกค้าเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายได้เลยค่ะ จะอยู่ข้างๆ ดี ไอ วาย นะคะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ ซื้อตั๋วก่อนลูกผมงงมากเลยว่าตั๋วซื้อที่ไหนเมื่อกี้ผมเดินไปถามทางมั่วซั่วหมดเลย
สวัสดีค่ะ
พี่ถาขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับ
อ๋อค่ะ
สองคนครับผม
อันนี้ของเด็กจะเหลือคนละสองร้อยยี่สิบค่ะจากสี่ร้อยสี่สิบ
โอเคครับผม
แล้วก็ผู้ปกครองหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเล่นได้สามชั่วโมง
โอเคครับผม
อันนี้ลูกค้ามีถุงเท้าการเล่นของฮาร์เบอร์แลนด์มาหรือยังคะ
ครับ ยังไม่มีครับ
โอเคค่ะถุงเท้าจะอยู่ที่คู่ละหกสิบบาททุกไซส์นะคะใส่
เฮ้ยถุงเท้ามีแล้วแต่ผู้ปกครองยังไม่มี
โอเคค่ะงั้นจะซื้อแค่ตั๋วนะผู้ปกครองเป็นไซส์ไหนดีคะ free size เอ็กซ์ แอล หรือว่า สอง เอ็กซ์ แอล คะ
สอง เอ็กซ์ แอล ครับมีเวลาอีกสี่สิบนาทีครับผม โอเคขอบคุณครับไปลูก นี่ครับ จะพามาตั้งนานแล้วครับ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสวันนี้มีโอกาสก็เลยพามาครับผม เราต้องติด wristband ก่อนนะครับ ครับผม
ขออนุญาตนะคะ
ครับผม
เรียบร้อยค่ะ สแกนด้านนี้ได้เลย
สแกนด้านไหนครับ ลุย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  นี่บางรันช่วยน้อง โคตรปวดเลย เอ้าเอ้าเอ้า ไปต่อไปไหนต่อไปไหนต่อไปไหนต่ออันนี้เล่นอะไรอันนี้เล่นอะไรขอนั่งด้วยได้ไหมครับพี่ขอนั่งด้วยนะโอ้โหน่ารักจังเลยนี่นั่งกับเพื่อนนะโอเคไหมอันนี้รอคิวนายครับผมเดี๋ยวไปอีกด่านหนึ่งก่อน
ตูดขาดแล้ว นี่มันเจ็บนะลี่
เฮ้ย จะปีนขึ้นไปได้ไหมลี่
พี่มันเจ็บนะลี่ เป็น เอฟ ซี บังลี่
เอฟ ซี บางลี่ใช่ไหมสุดยอดเลยครับน้องสวัสดีครับ ขึ้นไปขึ้นไป ลี่ขึ้นไปดิ เอาลี่ไม่กล้าขึ้นไงโอ้ดูบังรันดิโคตรโหด สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ บังรันโคตรโหดเลยโคตรแข็งแรงเลยสวัสดีครับสวัสดีครับมาจากไหนกันครับ
ไม่อยาก วันยี่สิบเจ็ดครับ วันเอ้ยอ่ะ วันเลยครับ
ผู้บอลมาเยอะใช่ไหมโอเคสู้ๆน้องสวัสดีปีใหม่ครับผมครับผมไปดิโอ้โหโคตรเดือด ลันลันลัน ขึ้นไหวเปล่า เอ้ย หมดเวลาแล้วตอนนี้เวลาเหลืออีกสามนาทีนะครับเขาแจ้งเตือนแล้วว่าต้องลงไปจากเครื่องเล่นนะครับผมก็บรรยากาศก็วุ่นวายประมาณนี้เลยผมอยากพามานานแล้วนะแต่ว่า เวลาอาจจะน้อยไปนิดนึงเพราะว่าผมอย่างที่ที่คนรู้เลยว่าไปซื้อนาฬิกาไอโม่ ซื้อรางวัลให้อัสลันอัสลีครับผมไปพร้อมกันนะใครจะลงถึงก่อนกันพร้อมยัง นี่นะครับความสูงสูงพอสมควรหนึ่งสองสาม ลงมาดิ เอาบังลันอยู่นู่น เอาไปเร็วเขาเรียกแล้ว น้องยังเล่นได้อยู่ไหมหรือว่าสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายนะน้องปีใหม่ไม่เที่ยวเหรอ
ไปครับเขาไม่ค่อยให้หยุด
เขาไม่ค่อยหยุดระวังตังทับตายนะผมบอกให้
เดี๋ยวหยุดหยุดหยุดแล้ว
หยุดดิต้องหยุดไปหาหญิงหน่อยดิ
ไปครับ
เฮ้ยระวังระวังระวัง เฮ้ย บังลันไปแล้ว บังลันไปแล้ว โอ้โห บังรีบมาดิ เอ้ยโอ้โหโคตรแรงอ่ะ เออตลกจังเลยขึ้นมา
เล่นดีกว่า
ต้องถามพี่คนสวยเล่นอีกได้ไหม
เขาลงมาแล้วใช่ไปแล้ว
พี่ๆเขาบอกว่าแจกวาร์ปได้ไหม
C H X Y D underscore B T ค่ะ
ไอ จี โอเคครับผมน่ารักมากครับผมตอนนี้กำลังเข้าแถวเราต้องเข้าแถวกลับบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปเอารองเท้าก่อน โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเอานาฬิกาไอโม่ครับผม
สนุกมากเลยครับ
ครั้งหน้ามาอีกไหม
ไปครับ
โอเค โอ้โห
หอมแก้ม
เอาแล้วป้า
เอาไปหอม
เอาเอา อ่ะหอมหอมอืมโอเคโอเค อือหือ ต้มเกิน
แอบเช็ด
อ่าแอบเช็ดเหรอ ได้เลยครับผมสวัสดีครับ
มันไม่เกมไหมอ่ะ
แป๊บนึงนะครับครับผมนี่ครับผม
เกมได้ค่ะนี่เกมเราบอก
เราบอกไม่มีมั่ว
มันจะเล่นได้ไงในเกม Roblox อ่ะ
มันเอาไว้โทรต่างๆแล้วก็ถ้าเวลาไปข้างนอกก็จะได้ไม่หายตัวจะได้ตามตัวได้
มา มามาหนูมีเบอร์โทรมาไหม
เดี๋ยวมาใส่ซิมให้
ไหนมีรูปยัง
ยังต้องเชื่อมเน็ตก่อนแต่ยังไม่ได้เชื่อม
โอเค
เราใส่ซิมที่บ้าน
เราใส่ซิม
ขอเลือกใส่ซิมก่อนได้ไหม
ของบังลี่สีชมพู ของบังลันสีฟ้า
อาซารีเป็นคนชอบสีชมพู สีแดงมันไม่มีใช่ไหม
ไม่มีนี่
น้องปิดก่อนเดี๋ยวมาทำให้
แต่หนูใส่ซิมแล้วนะ หนูใส่ซิมแล้วต้องสมัครไง
เดี๋ยวก่อนครับ
ใส่ซิมแล้ว
ได้ไหมได้ไหม
พ่อไม่ใส่ซิมยังอ่ะ
ยัง ต้องใส่ซิมเบอร์โทรก่อน
ไหนโชว์ดิโชว์ดิ
นี่อันนี้พ่อ นี่แม่ตัวพ่อต้องแม่ได้
ล่ะ อ่ะโอเค โอเค
ไปดิโชว์ดิ
ไม่ใส่แมมเลย
ไหนโชว์ดิ เฮ้ย เฮ้ย
ถ่ายรูปได้ด้วย